สวลงพื้นที่พบปะประชาชนจังหวัดพะเยา สวลงพื้นที่พบปะประชาชนจังหวัดพะเยา พร้อมรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ของประชาชนพื้นที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำสู่การแก้ไขภายใต้บทบาทหน้าที่ และอำนาจของวุฒิสภา ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกสกลสัจจานิตในฐานะรองประธานคณะกรรมการ โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน คนที่หนึ่ง พร้อมด้วยพลตำรวจตรียงยุทธสารสมบัติที่ปรึกษาคณะกรรมการ นายณรงค์อ่อนสะอาด คณะกรรมการและสมาชิกวุฒิสภา ได้เดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดพะเยา เพื่อติดตามความคืบหน้า การดำเนินงาน การลงพื้นที่ครั้งที่ผ่านมา พร้อมรับฟังข้อมูลข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากส่วนราชการและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์หมอกควันและไฟป่า การดำเนินงานด้านการพัฒนาจังหวัดที่สอดคล้องกับการปฏิรูปประเทศ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสถานการณ์เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยกำหนดลงพื้นที่จังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายชุติเดชมีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้มอบหมายให้ นายพินิจแก้วจิตคงทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายเทวาปัญญาบุญ ปลัดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมต้อนรับ และรายงานผลการดำเนินงาน จากนั้นในช่วงบ่าย คณะได้ติดตามการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา โดยลงพื้นที่รับฟังข้อมูลเพื่อพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคณะครูอาจารย์ และตัวแทนนักเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมของสภานักเรียน โรงเรียนพะเยาพิทยาคม จากการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับความรู้ และการส่งเสริมเยาวชน ร่วมปฏิรูปประเทศด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า บนพื้นฐานด้านการพัฒนาจังหวัดที่สอดคล้องกับการปฏิรูปตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติ พลเอกสกลสัจจานิตในฐานะรองประธานคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน คนที่หนึ่งกล่าวว่า โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน มีกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ประชาชนในพื้นที่ระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ กลุ่มศึกษาหน่วยงาน ภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน สื่อมวลชน รวมถึง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่สามารถเป็นวิธีที่ได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และช่วยขับเคลื่อนประเทศตั้งแต่ระดับฐานรากชุมชนสังคมระดับประเทศให้พัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างสอดคล้องกันและเป็นระบบเพื่อให้เกิดความตระหนักสำนึกรับผิดชอบต่อประเทศชาติและสังคมโดยรวมนำไปสู่สังคมที่ประชาชนมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสังคมที่มีความสงบสุขประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อยมีความสามัคคีปรองดองและมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกด้านบนพื้นฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพร้อมกันนี้พลเอกสกลสัจจานิตยังได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาดำเนินการแก้ไขปัญหากรณีหากจังหวัดได้รับผลกระทบจากปัญหาหมอกควันของประเทศเพื่อนบ้านด้วย โดยวันที่ สิบสอง มีนาคมคณะกำหนดลงพื้นที่ชุมชนบ้านร่องไห่มูลนิธิพะเยาเพื่อการพัฒนาลมหายใจพะเยาและชุมชนบ้านสันป่าม่วงเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนด้วย ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าวอภิชาติปิงเมืองทีมข่าวอสมทพะเยา รายงาน